จวดพี่น้องจวด มาทำพิธี ได้ขาดพริกบ่ได้แล้วพี่น้อง I cannot live without chili. <laughs> ออดเตยมา มาเบิ่งความสด ว้าว เฮีย ว้าว ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ผีได้กุ้งมังกรหรือกุ้งล็อบสเตอร์ครับ ตัวบักใหญ่ครับ น้องสาวส่งมาให้จากพัทยา มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ทั้งไต้หวัน ทั้งเกาหลี ทั้งญี่ปุ่นนะพี่น้องเด้อ ฝั่งแถบอเมริกา แถบยุโรป ตะวันออกกลาง และทั่วเอเชีย มากินนำกันพี่น้อง Hello, my friend from all around the world, come join me today. I have this one lobster, very fresh from the sea. Okay, let's eat delicious sashimi lobster with seafood sauce together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn tôm lobster và nước sốt hải sản với nhau. มาพี่น้อง ขอนั่นกัน เจาะกันเด้อครับ นี่ น้องสาวผมส่งมาให้ อู้ เพีย ขอตัดก่อนนะครับ นี่พี่น้อง มาเบิ่งความสด ว้าว เฮีย ว้าว เอาขี้เขาออกด้วย นี่ อู้ พี่น้อง งามบ่ พี่ มาเฮ็ดซาซิมิกันพี่น้อง เดี๋ยวซอยหั่นแป๊บหนึ่ง เนื้อสดเด้งมาก น้องสาวส่งมาให้จากพัทยาพี่น้อง ปะ มาขอจัดจานกันบัดนี้ ปะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ เฮีย มากินนำกันเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล Lobster today อันนี้ก็จะมีไข่ปลา โชยุและวาซาบิ และน้ำจิ้ม Seafood sauce very spicy มา ก่อนอื่น ขอจวดกัน อึ๊บ ได้วัวเสียวยาวเดิมกลับมาพี่น้องมากินนำกัน <laughs> อ้าย เอาตัวนี้กัน เนื้อเด้งเด้งสดๆ อันนี้ผมจะคลุกนี่ คลุกไข่ปลา พี่น้อง เด้อ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ว้าว So yummy. Ngon lắm. สดหลายพี่น้อง น้ำจิ้ม อร่อย <laughs> ใส่เลย จวดพี่น้องจวด มาทำพิธี ได้ขาดพริกบ่ได้แล้วพี่น้อง I cannot live without chili. <laughs> ออดเตย มา ซุปเปอร์ ขวดงัวเพิ่นก็อยากให้จุอยู่ <laughs> สดหลายเพิ่งถึง เพิ่งถึงแล้วผมก็มาเฮ็ดเลยครับพี่น้อง เนื้อมันเยอะมาก สดมาก นี่ ไข่ มาเด้อพี่น้อง วาซาบิ เอาคักๆ โลด มา เข้าตา อันนี้คือพริกหวาน อันนี้พริกจินดาเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดครับ เนี่ย สด สดเท่านั้น สดมาก มาลอง จุ่มวาซาบิ อู้ ผักของเจ๊ตุ้ยเหมือนเดิมที่ตลาดโพธิ์ชัยครับ สดมาก บ่งาม บ่งาม คอเรียนเดอร์ผักชี เจ๊ตุ้ยเนี่ยอยู่ตลาดบ้านธาตุที่ผมไปซื้อตลอดครับ ที่ผมไปซื้ออันแรดิชล่ะครับ ผักลาวงามคัก สด สวย งามมาก พี่น้อง คลุกกับอันนี้กัน ไข่ปลา ไข่กุ้ง เพีย ตัวย ว้าว สุดยอด เสียดายเอามานิดเดียว ฉ่ำมาก เนื้อสดไหสั่น งอนหลำ เข้ากันที่สุดคือกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันมากพี่น้อง ส่วนมากน้องสาวของจากทะเล น้องสาวจะส่งมาให้ครับ จากทะเล ถ้าอยากกินก็สั่งน้องสาวส่งมาให้ เนาะ แซ่บ ว้าว ครับ ผ่านน้ำนี้ และน้ำนี้นะ อร่อย กรุบกรุบกรอบกรอบ แซ่บ มา เนื้อตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เจ้าช้อนตัก อู้ ว้าว สิ อู้ พี่น้อง อื้อหือ สุดยอด เนื้อเยอะมาก เดี๋ยวค่อยไปอบเอา อ่ะ บ่เป็นหยัง หมดแล้วบ่ <laughs> หมดหรือยัง โอ้ หมดละ เสียดายเด้ <laughs> มีหน่อยพี่น้องนะ ของหน่อยกินตามหน่อยนะ เดี๋ยวจัดกุ้งลายเสือต่อ จับ อ่ะ ขอเป็นสุดท้าย กำลังฟินเบิดก่อนละ เบิด <laughs> มา แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง ฮะ กุ้งมังกร ซาซิมิกุ้งมังกรนะครับนะ อ่ะ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ มื้อหน้าผมหาเมนูแซ่บเมนูเด็ดมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều nhiều. Love you all, love you Vietnam บ๊ายบาย <laughs> Lobster บ๊ายบาย เยี่ยม